ท่านผู้ชมครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการและเงินอุดหนุนบุตรเข้าแล้วนะครับ ในวันที่ 10 มกราคม 67 นะครับผมซึ่งก็มีหลักฐานยืนยันการโอนเงินประมาณตี 2ตี 3ของวันนี้ครับ วันที่ 10 มกราคม 67 นะครับผมไปดูกันเลยครับ นี่ครับผมก็เป็นรายการโอนเงินผ่านแอปธนาคารนะครับ ประมาณตี 2:40 กว่านาทีของผู้พิการแล้วก็เงินเบี้ยผู้สูงอายุของท่านนี้นะครับ ก็คืออายุ 70 กว่าปีนะครับ 70 ปีขึ้นไปไม่เกิน 79ครับก็ได้อยู่ที่ 700 บาทนะครับ แล้วก็เงินเบี้ยผู้พิการอีก 800 บาท ก็โอนประมาณตี 2:40 กว่านาทีตรงนี้เลยครับผมท่านใดได้รับเงินหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ท่านผู้ชมครับจะสังเกตว่ายังคงได้รับอัตราปกติไม่มีการเพิ่มพิเศษแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ระมัดระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะครับผม ได้รับ